ท่องตำนานไปกับอริชัย EP 395 ชุด บุกเบิกสายธรรม กับสำนักสงฆ์หุบเขาแก้วอำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี เริ่มต้นปฏิบัติธรรมครั้งที่หนึ่ง นี่เป็นครั้งแรกที่ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย พา FC จำนวน 8 ท่านไปร่วมปฏิบัติธรรม ถวายแด่หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน เมื่อวันเสาร์ที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 เป็นเวลา 2 วันกับ 1 คืน ณ สำนักสงฆ์หุบเขาแก้ว โดยการนำของอาจารย์ไทย ซึ่งเราทราบกันดีว่าหลวงปู่ชอบให้ลูกหลานสวดมนต์และนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม โดยเรานัดเจอกันที่ปั๊มปตท.มวกเหล็ก ก่อนที่จะถึงสำนักสงฆ์ จากนั้นรถของอาจารย์ไทยจะขับนำขบวนเป็นคันแรกเดินทางสู่สำนักสงฆ์หุบเขาแก้ว
โอ้ดีจัง
เมื่อไปถึงสำนักสงฆ์หุบเขาแก้ว และพระมหา ก็รอคณะของพวกเราอยู่ที่ศาลาแล้ว
โอ้ยนึกว่าตัวนั้นอยู่
เครื่องพ่อกลับมา ติดแล้วนะ กลับมาติดแล้วนะ
ติดได้ไงโอ้ซื้อเสื้อผ้า
อันนี้
ใจ
FC ชื่ออะไรคะ
ชื่ออรวีกฐินทองค่ะ
อ๋อค่ะเชิญค่ะ
ชื่อเล่นชื่อวีค่ะ
ค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะทุกคน
ขอให้อานิสงส์บุญ กุศลจงเกิดขึ้นกับทุกคน เหนือมนุษย์ธรรมดาไปเลย
<laughs> ไม่ต้องเอาแค่มนุษย์ที่มีความสุขพอไม่ต้องเหนือนั่นหรอก
เขาไม่มีสัญญาณเหรอเดี๋ยวฉันถ่ายได้ใช่ไหม
ทุกคนก็ลงไปกราบท่าน จากนั้นก็ช่วยกันขนข้าวของต่างๆที่นำมาถวาย จากกำลังทรัพย์ของ FC และทางช่อง
ใช้ไฟ โอ้นั่นอะไรไม่กวาดเหรอ อ๋อ เออ <laughs> โอ้ยใครถวายมีดในปัญญาเฉียบคมเนี่ย <laughs>
เมื่อได้นำของลงมาจากรถแล้ว อาจารย์ไทยนำกราบพระพุทธที่ศาลา
ดูแล
จากนั้นอาจารย์ไทยพาไปไหว้ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ในสถานที่อย่างนี้ในดินแดนพระเจ้าปัจเจแห่งนี้แม้แต่บารมี
และเจ้าที่เจ้าทาง
องค์พระเจ้าพระปัจเจ
ที่อยู่ณ ที่นั้น
จงหนุน พาผู้ประพฤติปฏิบัติ หา หนทางอันประเสริฐหนทางเบื้องหน้าเพื่อความหลุดพ้น ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ดูแล ในสถานที่อย่างนี้ในดินแดนพระเจ้าปัจเจแห่งนี้แม้แต่บารมีองค์พระเจ้าพระปัจเจ จงหนุนจงนำจงสื่อจิตทุกท่านเพื่อ เห็นธรรมให้เจริญทางธรรมและทางโลก และมาในวันนี้ขอให้มีแต่สิ่งดีสิ่งมงคลเกิดกับทุกท่าน ถ้ามีอะไรผิดพลาดพลั้งไปในความคิด วาจาก็ดี ทางจิตก็ดีที่ละเอียดก็ดีหยาบก็ดีขอให้ทุกท่านอย่าถือโทษโกรธ เพราะว่าบุคคลเหล่านี้ยังเป็นปุถุชนอยู่ ขอจงแนะนำ และอโหสิกรรมให้แก่ทุกท่าน ขอให้เทวดาทุกภูมิทุกภพทุกชั้นที่อยู่ในนี้จงช่วยหนุนนำผู้มาประพฤติปฏิบัติและที่สำคัญ ขอให้เขามีความก้าวหน้าในทางโลก ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน ร่างกาย ในครอบครัวในเครือข่ายญาติของเขาทุกคน จงสมความปรารถนา ถ้าจะมี สิ่งไม่ดีเข้ามา ขอให้ปัดเป่าให้ออกจากทุกท่านให้เจอแต่สิ่งดีๆให้เจอแต่ความเจริญ ไม่ว่าจะทางโลกทางธรรมให้ทุกท่านทุกคนมาที่นี่ให้เกิดแต่ความเจริญความมงคลเกิดขึ้นแก่ทุกท่านด้วยเถิดสาธุ เดี๋ยวเอาไว้แต่ดิน อาจารย์ผมถือหรือจะให้ผมปักให้อาจารย์ปักเองขัง แบงค์กุฏินะยังไม่มีใครอยู่นะ
ด้วยสำนักสงฆ์หุบเขาแก้วเป็นดินแดนที่ลี้ลับ
ได้ หลายท่านนะกุฏินะ
จากที่อาจารย์ไทย ได้เล่าบอกว่ามีบางคน
เอาออกงานแล้วเราก็หวังก้าวหน้าในหน้าที่การงานอยู่แล้วไม่ว่าการปฏิบัติ
ได้เจอกับบางสิ่งบางอย่าง จนทำให้เขาอยู่ไม่ได้
ไปรอช้าอยู่ใหญ่
อาจารย์ไทยก็เลยต้องพาทุกคนจุดธูป
ที่ไหนยิ่งกลัวที่นั่นแหละยิ่งได้ มันจะเสียบยากหน่อยตรงไหนที่เสียบได้เสียบเลยครับผม
ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ณที่แห่งนั้น
ใช่มันเป็นหมู่บ้าน
และอาจารย์ไทยได้บอกว่า อาจารย์ไทยเชื่อว่าทุกคนที่ไปในวันนั้นจะผ่านได้
กุฏิว่างนะ ได้ท่านสองท่านได้ข้างในหนึ่งข้างนอกหนึ่งก็ได้ข้างในสองก็ได้แต่คือต้องอยู่ห่างกันหน่อย
เพราะสถานที่แห่งนี้ ได้เลือกสรรมาแล้ว ซึ่งในตอนแรก
เรา
ก็จะมีผู้ร่วมปฏิบัติธรรมมากกว่านี้
เต็นท์ทุกคนมีเต็นท์ว่ะ
มีเต็นท์นะ
แต่ปรากฏว่ามีเหตุให้บางท่านมา
มีเต็นท์หมดเลยฮะ
มีหมดนะ
ไม่ได้
มีเต็นท์โอ
โอเค
เมื่อจุดธูปขอขมาเสร็จ
แทบจะไม่ต้อง
ก็ได้กลับไปถวาย
อ๋อได้
อย่างนั้นมันมีอยู่ห้าหลังไปแบ่งกันนะคนละครึ่ง
สังฆทาน จากนั้นก็ได้นั่งสนทนาธรรมกันซึ่งครูบา
มีเต็นท์
ได้ให้คติธรรมที่ดีมากๆ
เป็นแต่มาตรไซกันแน่ เนาะ สุพรรณ ลพบุรีเนาะโอ้ งั้น
สระบุรีครับ
สระบุรี
ครับอยู่ในเมืองครับ
โอ้อยู่ใกล้ๆกันตัวนี้
เข้ามาดูหลายทีแล้ว
<laughs>
ต้องมาแล้วอาจารย์
เนาะ ไม่ต้องเอามากก่อนไปทำงานก่อนอะไรตื่นเช้ามา ทำกิจการเขาเรียกข้อวัดศีลของตัวเองก็ได้ศีลของบ้านศีลของถ้วยศีลของการทำกับข้าวอะไรเนี่ยพยายามดู ทำไมถึงว่าศีล ศีลก็คือ ข้อปฏิบัติแต่ทางโลกกฎหมายหรือว่าก็ว่าไป ฉะนั้นมีเป็นหมื่นบอกเลย ตอนแรกเราก็คิดว่าโอ้227ศีลห้าศีลอะไรเราไปนั่งกูนั่งอยู่เฉยๆยังผิดเลย นั่งอยู่เฉยๆอันคิดว่าขยับไม่ได้แล้ว เอาแล้วเราจะอยู่ในโลกได้ไหมเนี่ย <laughs> เปิดใหม่ๆเราศึกษาเรื่องศีลเนาะเรากำลังว่าโอ้โหว่า เรารู้ว่าเนี่ยผิดนี่ผิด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 สรุปว่าผิดหมดเลยคราวนี้ศีลเล็กศีลน้อยโอ้ดูผิดหมดเลยคราวนี้เฮ้ย กูลองไปขยับดูซิว่า วันหนึ่งสองวัน เฮ้ยอยู่ดีๆก็ผิดเว้ย ทำไมถึงรู้ว่าผิดไม่ใช่เขามาด่าว่าเราผิดนะหรือว่าใครไม่ใช่นะจิตเราบอก จิตเราบอกว่าผิด เฮ้ยทำไมถึงผิดวะ ผมคิดอยู่นี่วะ <laughs> คิดนั่นคิดนี่อยู่น่ะนะ อยู่ดีๆตัวเองคิดไหมคิดนั้นคิดนี่อันนั้นอันนี้ผิด ที่บอกว่าใจ เป็นไงเป็นไงขนาดไม่ขยับผิด
ใจไปรับมาเหรอคะ
ไม่ใช่ ก็เรื่องราวเจอคู่อริเฮ้ยวะจิตกู เฮ้ยเดี๋ยวจากมือนึงโอ้ย <laughs> เดี๋ยวจะจัดการมัน <laughs> คู่อริคู่เกลียดเรา เฮ้ยคนนี้หล่อเว้ยเฮ้ยคนนี้สวยเว้ยอู้เดี๋ยวเราไปจีบเลยเมียเขาก็ช่าง ผิดไหม
ผิด
ไม่ได้ทำอะไรเลยนี่นะ
แค่คิดก็ผิดแล้ว
<laughs> นั่นไงนั่นไงบอกว่าผิดนี่ไงแม้แค่แวบเดียวเนี่ยมันมีไหมเรารับไง รับว่าตัวเองคิดไง นั่งอยู่ต่อไปเราจะรับทุกอย่างรับทุกอย่างแล้วมันจะเป็นของจริงของจริงพลิกปุ๊บนี่มันจะไม่มี นั่นถึงจะว่าบริสุทธิ์ นั่งอยู่เฉยๆแบบพลิกแบบพลิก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 จนไม่คิดถ้าจะห้ามไม่ให้คิดไม่มีทางได้ อ่ะเอาประมาณนี้นะ นี่แหละนี่แหละคือการให้พรเด้อนี่คือการคุยเอา อันเอาถวายเลยเนาะเดี๋ยวถวายเลย เอา เราเอาแบบ
กล่าวคำถวายไหมคะ
ธรรมดาเนาะเดี๋ยวผู้นำ
อาจารย์ไทยวาง
ทิศใต้
วางนี่เลยใช่ไหม
พี่เชิญ
เอาฟัง เอา
เชิญ
ท่าน
พี่ค่ะ
สาธุสาธุอนุโมทามิ
เอาสำเร็จ เดี๋ยวให้ธรรมดาให้พรแบบพิธีเล็กน้อยเนาะ
ค่ะ
เอาท่านเดี๋ยว
กรวดน้ำนะ
เอาขวดน้ำสักหน่อย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ
เสร็จแล้วทั้งคณะ ร่วมกันถวายสังฆทาน และถวายปัจจัย
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง
ซึ่งมี FC ร่วมบุญมาหลายท่านด้วยกัน
ขิปปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนาราโสยะถามณีโชติราโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุสาธุ
พลาดไม่ได้ในคลิปหน้า เราจะมารับฟังคติธรรมจากครูบา
คือเวลาเราคุยกับบุคคลที่ไม่ใช่ศาสนาของเรานี้
และพบกับคุณชาวลิต
เราจะไม่คุยเรื่องศาสนา
ที่เป็นอีกท่านหนึ่งที่ได้ปฏิบัติธรรมมาเป็นเวลาพอสมควร
โดยเด็ดขาด ห้ามคุยเรื่องศาสนาโดยเด็ดขาด เราก็จะ
ท่าน จะมาร่วมสนทนา
ใช้วิถีของธรรมชาติ
และช่วยชี้แนะแนวทาง
คืออย่างเช่น วิธีการให้
ในการสวดมนต์
วิธี
และการปฏิบัติธรรม
การที่เราปฏิบัติต่อคนรอบข้างของเรา
แบบเข้าใจง่ายๆ อีดิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนะโมพุเทเยีย
ถุงทอง
อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิริกิเป
นี่เรื่องจริง
ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง
นี่น้องสนธยาได้ด้วยตัวเอง
ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง
เออ เห็นไหม
คือพวกนี้จะดูดพระพุทธคุณดูดความมงคลเข้ามาเปลี่ยนหมู่บ้านแล้ว
ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยเขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี
เดี๋ยวตัดอีก เดี๋ยวเอาสดๆเลย
และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป
ไปเยอะให้เขาละ
อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ
นี่ครับไผ่จะแค่ขบฟันครับลักษณะเป็นอย่างนี้มันฟันปุ๊บ
ท่านอันนี้มันลั่นอ่ะ
ปุ๊บ
เดี๋ยวให้เขาไปเรื่อยเอาเนาะ
แล้วมีกำไล
เลือกได้ มันลั่นละดีเข้าใจไหมธรรมชาติ
คู่
เหรอ
เขาเรียกว่าโป่งตลอดปัดตลอด
นี่ค่ะโอ้โหได้ครบเลย
ลักษณะพิเศษ
ใช่
มีหลายแบบครับอาจารย์ไทยตัดไว้ให้ข้างบน <laughs> เดี๋ยวไปเลือกเอาครับ
ค่ะ